สวัสดีครับแซมมาแนะนำรถติดแก๊ส LPG บ้างนะครับ เป็นกระบะตอนเดียวนะครับ มีตู้ทึบ ลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็น Revo ตอนเดียวเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ สองพันเจ็ด นะครับ ติดแก๊ส LPG ลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ แซมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกถูกมากครับ ราคาสบายกระเป๋า ราคาจับต้องได้แน่นอน คันนี้เลยนะครับ เป็นรุ่น J นะครับ สองจุดเจ็ด J นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้านะครับ เกียร์ธรรมดา นะมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ กันชนด้านหน้าดำนะครับ นี่โคมไฟด้านหน้านะครับผม นี่ครับ ทะเบียน เก้าหกหกสาม นะครับนะ มาดูด้านข้างกัน นี่นะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าจากซิงเกอร์นะครับ นี่ มาดูภาพกว้างกันนิดนึง นี่ นะครับมา ภายในเป็นเบาะ นี่ครับเบาะอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่หนังนะครับมันเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นหนังนี่ นุ่มๆนุ่มๆยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่ยังไม่มีรอยยับอะไรเลยนะครับ ภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ สติกเกอร์แก๊ส LPG นี่นะครับ นี่ครับสำเนาเล่มนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จดกระบะบรรทุกลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้านะครับผม เหมือนเดิมครับลำดับที่หนึ่งอาคาเนแคปิตอลนะครับ นี่ภายในนะครับ นี่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ห้า speed นะครับ อ๋อมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับนี่ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะครับ Air Manual นะครับ เก๊ะเกอก็เปิดได้ปกตินี่ นี่นะครับเก๊ะสองช่อง อ่านะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ พวกสติกเกอร์โน้ตอุดมเนี่ย แซมลอกออกให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายตรงเนี้ย แซมก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เปลี่ยนอันใหม่ให้เลยนะครับ นี่ นี่ นะครับนี่ด้านท้ายนะครับ จาก กระบะถึงหลังคาด้านบนเนี่ย แซมว่าสูงอยู่ประมาณสองเมตรหนึ่งนะครับ มาดูล้อกันดีกว่าว่ายางว่าเป็นล้อปีอะไรนะครับ อืมไม่เห็นนะครับ มัวมัวมองไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไร มา มาดูข้างในกัน ฝั่งคนขับบ้างนะครับ นี่ นี่ครับ กุญแจหนึ่งดอกนะครับผม เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยสิบแปดนะครับ มาลองสตาร์ทเครื่องฟังกันเลยนะครับพร้อมกัน นี่นะครับ นี่นะครับ มา เดี๋ยวแซมลองเร่งเครื่องฟังเสียงเครื่องกัน เดินเรียบนะครับเดินดีปกตินะครับแล้วก็นี่จะเป็นสวิตช์แก๊สนะครับ อยู่ด้านนี้ นี่ครับ ในนี้ ตัดเป็นแก๊สนะครับ นะครับ รถสวยครับคันนี้ไมล์น้อยครับปีสิบเจ็ด ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เงินสดก็เอาราคานี้ไปเลยนะครับรวมแวตให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่ยังเหมือนเดิมก็คือเครื่องเกียร์แซมก็แถมให้รับประกันให้หนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ครอบคลุมอะไรทั้งหมดสี่สิบสองรายการนะครับสวยๆเลยคันนี้ใครหาอยู่รถแบบติดแก๊สนะครับเป็นเครื่องเบนซินแนะนำคันนี้ครับ พวกสติกสติกเกอร์ตรงนี้แซมแกะออกให้หมดนะครับนี่ อันนี้ครับแกะให้หมดนะครับผม สนใจยังไงก็ลองโทรหรือว่าทักหาแซมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ แซมอยู่ที่เดิมครับเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะครับผมศรีแยกคลองขุด มาไม่ถูกโทรหาแซมนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ